ที่ว่าเคยมีการดีลระหว่างคุณทักษิณกับราชการถัดไปเนี่ยมันจริงๆมันคือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆอ่ะแล้วในอนาคตมันจะมีการดีลกันได้ไหมหรือว่าไอการยึดทรัพย์เนี่ย มันเป็นการดีลจากทางวังหรือว่าทางฝ่ายริ้วล้อยุคเก่ามาทำเอง
คือ ผมถามนะ บางครั้งคุณเคยค้าขายกับเพื่อนบางคน แล้วคุณถูกมันขอโทษหลอกแดกมาตลอดเนี่ยนะ
ฮะ
แล้วมึงจะดีลมันต่อป่ะแต่ถ้ามึงมันญาติดีไม่อยากมีเรื่องนะ
ปัญหาคือไอ้เพื่อนคนนี้มันเป็นมาเฟียทำไง
มึงก็คุยไปตามเรื่อง กูถามว่านะ มันเอาเงินมึงไปแล้วเนี่ยนะ แล้วมึงไม่แน่ใจว่าไอ้เงินที่มึงให้อาจจะเป็นภัยกับมึงก็ได้
ก็ไม่รู้ครับแต่ถ้าเกิดไม่ให้นี่มันจะเป็นภัยยิ่งกว่า
ภัยยิ่งกว่าครับ
คิดแบบนั้นน่ะ มันเข้าทางเลย
อ๋อเหรอ
ก็ทักษิณคิดแบบนี้มาตลอดนะครับ
มันเข้าทางทำไมคุณรู้ไหม เปรมไปบอกกับ ภูมิพลบอก ท่านครับ ได้ข่าวว่าทักษิณมันชอบเอาเงินให้เสียนะครับ คิดการไกลนะครับมันมองว่าถ้าท่านตายนี่นะครับ มันจะครอบงำเสียเพราะมันรู้ว่า ท่านขี้เหนียวไม่เคยให้เงินเสีย มันจะรักทักษิณมากกว่ารักท่านนะครับ เพราะท่านให้เงินมัน เออจริงเว้ย
เฮ้ย
แล้วมันมาเสือกอะไรกับกูเนี่ยฮะกูเป็นพ่อยังไม่ให้เลยไอ้เหี้ยนี่เป็นใครมาให้ฮะ มันคิดถึงขนาดว่าไอ้นี่แม่งคิดก่อนไกล
แล้วคุณลุงรู้ได้ไงว่าเปรมไปพูด
ไม่ใช่ล้มราชการ
คุณลุงรู้ได้ไงเขาไปพูด
อย่างนี้กับ
ฮะ
ในหลวงรู้ได้ไงว่าเขาไปพูดอย่างนี้กับในหลวง
มึงก็ไปถามในหลวงเรียกเปรมพูดหรือเปล่า
มันจะถามได้ไง
มึงพูดแปลกๆในหลวงยังไม่ตายใช่ไหม
ตายไปแล้วมั้งแต่ที่แน่ๆคือเขาตอบเราไม่ได้แล้วเขาตอบเราไม่ได้แล้ว
ยังไม่ตายมึง ไอ้นี่มึงอาจมากถ้าบอกว่าในหลวงตายแล้วเนี่ย
ที่แน่ๆเขาตอบเราไม่ได้แล้วครับ
มึงรู้ไหมว่าตอบไม่ได้
ผมไปถามดิ
ยังมีพระราชสารเลย
เขาไปถามดิ
พระราชสารวันก่อนเนี่ยอเมริกายิงกันตายยังแสดงความเศร้าโศกเสียใจ
ลุงผม
ขนาดอเมริกายิงกันตายยังรู้เลยนะ
ลุงผมโดนข้อหาคิดแทนทักษิณได้แล้วอะไรเนี่ย
ไอ้นี่มันแปลก
ผมโดนข้อหาคิดแทนทักษิณแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้คิดแทนผมสมมุติ
ก็เมื่อกี้ คุณจอมคิดแทนทักษิณคราวนี้คุณลุงคิดแทนเปรม
กูไม่ได้คิดแทนมึงก็ไปถามในหลวงทำหนังสือสำนักใครตอนนี้ใครเป็นวะ ชื่ออะไรพลอากาศเอกอะไรไอ้ที่ไอ้เสียมันตั้ง
สถิตพงศ์ สุขวิมลป่ะครับ
มึงไปถามมาดูว่าจริงไหม
อ๋อไม่พอดีไอ้ที่ผมอ่านเป็นต้นรายการมันเป็นของ list ชื่อเก่าพอดีว่าผมอ่านผิดไอ้ฉบับปัจจุบันมันมีแค่9ชื่อแล้วมีคนละตำแหน่งแบบนี้
ก็คนนี้แหละไม่ใช่คนนี้แหละครับ คนนี้แหละครับคนนี้แหละ
ฮะ
คนนี้แหละไอ้คนที่ปลดดิสธรเนี่ยแหละ
คือรับพระราชบัณฑูรมาปลดดิษฐรแล้วก็เข้ามาสู่ตำแหน่งอันนี้ด้วย
แล้วก็คือมาเป็นตัวจริงแล้วก็คือหมายถึงว่า คือให้เกียรติจิรยุนิดหน่อยก่อนที่จะเชือดตามระเบียบ
อย่างนี้ครับลุง ในรายชื่อที่กล่าวมาเนี่ยลุงพอจะทราบความสัมพันธ์ไหมว่าเขามีความสัมพันธ์กับทักษิณยังไงบ้างคนชื่อต่างๆเหล่านี้
มีความสัมพันธ์
คือมีใครมีเขาเรียกว่ามิตรภาพอันดีหรือว่ามีคอนฟ lict อะไรกันมาก่อนบ้างในรายชื่อเหล่านี้ที่แต่งตั้งใหม่พวกนี้เข้าสู่ชุดบริหารใหม่ของรัชกาลหน้านะครับ
คุณคิดว่าเขามีอะไรสัมพันธ์กับทักษิณคือมันมีทุกคนน่ะคือมันหลอกทักษิณเนี่ย
อืม
มันมีหน้าที่อย่างท่านหญิงวิยดาเขามีหน้าที่ไปหลอกทักษิณหลอกเงินเพราะเขาขาใหญ่ ผมถามนะสมมติว่าคุณเป็นท่านผู้หญิงวิยดาท่านหญิงหาก็แล้วแต่ไหน
ครับ
ทักษิณพจมานเนี่ยก่อนมาเล่นการเมืองเขาขาใหญ่เนี่ย ถ้าเกิน10 ล้านคุณก็ไปหาเขาถ้าระดับปกติคุณก็ไปหาคนธรรมดาแสนสองแสนนี่ถือว่าเยอะแต่ ถ้าทักษิณทัชินวัตรเนี่ยเป็น10 ล้านครับ ไปวางไกลกังวลทีละ50 ล้านเนี่ยเช็คไปให้ ผมถามคุณว่าถ้าคุณเป็นคุณหญิงคุณนายคุณจะไปหาใคร ก็หา คนที่มีเงิน ไปคุยงั้นงี้นะ ฉันติดต่อได้นะ สมัยสฤษดิ์นะไปหาเมียน้อยในหน้าได้200,000นะ ที่เอานางสาวไทยคนหนึ่งมาเป็นเมีย ตอนแรกให้200,000 แกไม่ยอมแกให้500,000ได้ในหน้าได้200,000เพราะฉะนั้นคุณอยู่ใกล้คนที่มีเงินเนี่ย
เกิดไม่ทัน
แล้วเสร็จแล้วทักษิณเขากลัวเจ้า ทั้งกลัวทั้งเกรงเพราะ
แล้วทำไมลุงไม่กลัวบ้าง
ฮะ
ไม่กลัวลุงไม่กลัวบ้างทำไมคุณทักษิณก็กลัวขนาดนั้น
ผมไม่กลัวผมหนีมาทำบ้าคุณเห็นผมไหม
อ๋อ ไม่ถ้ากลัวแล้วจะมานั่งด่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ผมไม่ได้มีธุรกิจอะไรเนี่ยเพราะว่าผมถือว่า
อ๋อ
ผมมาทดแทนคุณแผ่นดินตามที่พลเอกเปรมเขาบอกไง
ครับครับ
ก็เลยมาด่าในหลวงอ่ะพลเอกเปรมมาทดแทนคุณแผ่นดิน
ไม่อย่างนี้ถ้ารูปแบบถ้าบอกว่าเขามีธุรกิจมีอะไรอยู่ข้างในนะมีครอบครัวดังนั้นสุดท้ายแล้วคุณทักษิณก็จำเป็นจะต้องหาทางดีลเพื่อไม่ให้น้องสาวติดคุกถูกไหม
ไม่ใช่คือ ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าโบราณว่าช้างสารตัวใหญ่เคลื่อนไหวช้า ช้างหรืออะไรมันตัวใหญ่มันจะเคลื่อนไหวปุ๊บมันไม่ใช่วิ่ง100 เมตรไม่ได้ไอ้เราตัวเล็กๆเนี่ยนะมันคล่องแคล่วว่องไวหมุนซ้ายหมุนขวามันคล่องเหมือนเครื่องบินลำเล็กๆไอ้นั่นมาเครื่องบินลำเบ้อเร่อเทอเครื่องบินยักษ์ Air Force One เนี่ยมันจะหันซ้ายหันขวามันได้ที่ไหนกันปุ๊บของเรานี่มันเล็กๆครับ เพราะฉะนั้นเราเหมือนหน่วยเคลื่อนที่เร็ว เราเนี่ย หมายถึงว่าจะต้นทุนต่ำก็ถูกนะ เราเนี่ย ราคามันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นเราก็ทำในส่วนของเรา แต่มันเป็น timing มันแล้วแต่เวลาโอกาสเนี่ย ตอนนี้ทุกคนไม่ทำอะไรเลยเราก็เด่นครับมีราคา
อืม
แต่พอถึงระยะเวลานี้เราไม่มีราคาแล้วนะทุกคนมันตื่นหมดแล้วฮะ ทีนี้มันต้องการคนจริงๆแล้ว คนที่เฮ้ยมาได้เว้ยช่วยได้เว้ยมีอำนาจเราก็โอเคครับ ผมขอไปพักร้อนผมก็ไปสงบเลิก ก็ไม่ทำอะไรต่อถ้าไม่มีคนจ้างกูก็ไม่ทำ
ครับ
นะทุกวันนี้ทำ
แล้วจะเอาอะไรแดกครับ
อ้าวผมก็อายุผมก็เก็บ
ไปทำคลิปจะเอาทำอะไรอ่ะ
ผมก็สะสมมีที่ดงที่ดินอะไรว่าไปก็ไปขายทิ้ง
แหม
คือมันเป็นระยะเวลาโอกาสแต่ละช่วงมันไม่เหมือนกัน คนบางคนอย่างองซานซูจีเนี่ย ทำไมแม่งอยู่แต่ในบ้านโดนขังได้20 กว่าปีทุกวันนี้ทำไมเด่นเพราะเวลามันเปลี่ยน สถานการณ์มันเปลี่ยนใช่ไหม คือโชคดีแกอดทนถึงวันนี้ถ้าแกเบรกแตกซะก่อนกูไม่เอาแล้วเว้ยเอ๊ะมึงขังกูในบ้านกูไป ชิบหายหมดแล้ว
อาจจะเด่นกว่าเดิมก็ได้ครับ
เด่นกว่าแล้วมึงออกมาปุ๊บมันไม่ให้มึงเข้าประเทศแล้วนะ
ครับ
องซานเขาฉลาดครับโดยการที่เขาอยู่ตรงนั้น อาจจะยิ่งลักษณ์ทำตามก็ได้นะติดก็ติดวะ
แล้วคุณทักษิณไม่ทำแบบคุณองซานล่ะ
ทักษิณติดก็คงจะโดนกระแสเลือด
อ้าวแล้ว
คือ
ทำไมแนะนำให้ยิ่งลักษณ์ติดล่ะครับถ้าอย่างนั้น
คนละอย่างทักษิณเนี่ยนะเป็นนักธุรกิจจะสนใจการเจรจาอย่างเดียวเพราะชีวิตเขาคือการเจรจา ล้มละลายก็ไปเจรจาขอกู้เพิ่มสู้เพิ่มสู้เพิ่มทุกอย่างมันนีโกเชตมันพัฒนาได้มันล้มแล้วล้มลุกแต่ว่าเจ้าเขาฆ่าคุณเนี่ยเขาไม่ให้ล้มแล้วลุก พระทักษิณหนีถูกไม่ถูกครับถ้าอยู่นะทุกวันที่ก็ยังไม่ได้ออก
แล้วคุณยิ่งลักษณ์ควรหนีไหมครับ
ผมว่าเขาก็คงอย่างนี้ ที่ผมเดานะซึ่งผมเดานี่มักจะผิด
ตลอด <laughs> ไม่ใช่
ผมเดาอย่างนี้นะครับว่า ผมประเมินดูโง่เฮงแล้วเนี่ย ทักษิณเขาต้องการซื้อความเห็นใจจากทั้งสองฝ่าย ฝ่ายที่หนึ่งคือฝ่ายเจ้า คือยิ่งลักษณ์ทำอะไรให้มึงเดือดร้อนวะ ทำไมยังไม่เดือดร้อน ไปช่วยชาวนา ช่วยชาวนาแล้วมันเดือดร้อนตรงไหน แล้วต่อไปใครจะมารับถุงพระราชทานไอ้เหี้ยมันจำนำข้าวได้ ข้าวธรรมดาเกวียนละ 15,000 ใช่ไหมปกติ 7,000 คุณคิดดูนะมันได้เท่าตัวนะ มันเป็นครั้งแรกในประเทศไทยตั้งแต่มีประเทศนี้นะ ที่มีการจำนำข้าวตันละ 15,000 อาจจะเป็นครั้งเดียวนะครับถ้าจะไม่มีอีกแล้ว
ค่าเงินมันเพิ่งขึ้นมาถึงด้วยหรือเปล่าช่วง
ขึ้นส้นตีนมึงทุกวันนี้เหลือ
7,000
6-7 พัน แล้วจะแย่ลงแล้วมีแนะนำให้ชาวนาเลิกปลูกข้าว มึงคิดดูนะรัฐบาลส้นตีนของในหลวงนะ ข้าวเหลือ 7,000 แล้วแนะนำไม่ให้ชาวนาปลูกข้าว
มีคนบอกว่าซื้อความเห็นใจยังไงไม่ค่อยเก็ต
ครับ
ซื้อความเห็นใจยังไง
เมื่อกี้ที่ลุงบอกว่าเขาจะขอซื้อความเห็นใจ
เขาพยายามทำทุกอย่างครับพยายามลดท่าทียิ่งลักษณ์จะพูดอ่อนโยนที่สุด
มันอ่อนโยนตรงไหน
เพราะ
นี่อ่อนโยนตอนนี้นี่เขามานี่
ที่เมื่อกี้แถลง
ไม่ใช่
ชนเลยนะครับ
ตอนเป็นนายก
อ๋อ
ที่
แต่งตัวหวานจ๋อยเลย
โพสเฟซบุ๊กโคต
ไม่หมายถึงว่าเนี่ยถึงคดีตอนนี้เขาจะ
รโหดเลย
ตอนนี้มันเร
หนีไหม ควรจะหนีไหม
ิ่มไม่ดีเริ่มแย่แล้วเพราะหมอเลียบติดคุกนี่สัญญาณอันตรายมากกิ้งดังทั้งบ้านเลย
ตกลงลุงแนะนำว่าควรจะหนีเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไมบอก
แล้วแต่คุณ
คุณทักษิณหนีดีแล้ว
องซานซูจีอยู่เฉยๆถูกขังในบ้านยังชนะเลยอาจจะยิ่งลักษณ์ชนะก็ได้
แล้วคุณทักษิณไม่ใช้วิธีแบบองซานซูจี
ถ้าไม่ตายซะก่อน ผมไม่รู้คือผมหมายถึงว่าข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะเป็นไปได้ว่าทักษิณต้องการขอความเห็นใจจากเจ้า แล้วรู้ว่าเจ้าคงจะแย่เสีย หรือมันมาถึงตรงนี้แล้วแย่แล้วนะ อย่างน้อยพวกมึงต้องเห็นใจประชาชนบ้างว่าเขาลำบาก2 ปีมานี้มันชิบหายบอกไม่ชิบหายครับ2 ปีมานี้ดีขึ้นจาก tier 3เป็น tier 2อะไรว่าไป
ครับ
ทุกวันที่มันไม่ยอมรับมันโอ้ดีขึ้นนะ ทักษิณต้องการจะรู้ว่าเฮ้ยมันแย่แล้วนะ แล้วเสร็จแล้วมึง กูก็ไม่ทำอะไรให้มึงนะกูยอมรับทุกอย่าง บางคนก็ไปติดคุกอยู่ดีๆคนนู้นคนนี้เข้าคุกกันอุตลุดถูกข่มขู่ถูกจับไป ปรับทัศนคติเขาก็ยอมนะ แล้วดูว่า กูยอมมึงทุกอย่างแล้วมึงจะยังไงกับกูบ้าง อีกอย่างนึงคือต้องการให้ประชาชนเห็นครับ ว่ามันอย่างเงี้ย จะดูกระแส
เนี่ยจงรักภักดีขนาดนี้แล้วยังตึ๊กขนาดนั้น
กูทำอย่างนี้ทำทุกอย่างมึงให้กูทำอะไรอีก
หรือเปล่า
มันง่ายนิดเดียวมึงไปเกิดใหม่ แล้วมึงจะยอมอ่ะ ทางเจ้าบอกว่าทักษิณง่ายนิดเดียวพวกมึงนะไปเกิดใหม่ให้หมด อย่าอยู่ร่วมแผ่นดินกับกู อันนี้เป็นคำที่รัชกาลที่5เคยพูดกับพวกเจ้าปิสดาง ต้นตระกูลชุมสายนะ คือเวลาใครโกรธก็บอกว่าไอ้ปิสดาง ถ้ากูยังมีชีวิตอยู่นะ มึงอย่าเหยียบแผ่นดินสยามขนาดเจ้าด้วยกันนะ คือไปพูดผิดหูหน่อยนึงว่าข้าพุทธเจ้าเห็นว่าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนให้มันในปาร์ลิเมนต์นั่นนะโอ้โหแกโมโหมาก แล้วมึงไปเอารายชื่อมาเรียงทำเหี้ยอะไรตั้ง10 กว่าคนลูกหลานกูทั้งหมดเลย มึงพูดกับกูคุยอย่าง2 ต่อ 2มึงทำให้กูเสียหน้า นับแต่นี้ไปถ้ากูยังอยู่มึงอย่าเหยียบแผ่นดินหนีไปนู่นไปบวชอยู่ที่ลังกา เจ้าไปคิดงี้จริงขนาดว่าเขาแนะนำดีๆแค่เสียหน้านิดเดียว
ยุคนี้ ลุงมั่นใจว่าคิด
ครับ
ถ้าเขาคิดอย่างนี้กับคุณยิ่งลักษณ์จริงแต่แรกทำไมเขาไม่พยายามผลักดันให้คุณยิ่งลักษณ์หนีออกนอกประเทศไป
ใคร
ในยุคนี้ถ้าเขายังคิดแบบเดิม
คุณคิดว่าเขาไม่ผลักดันเลย แต่ว่ายิ่งลักษณ์เขารู้ทางเขาดู คือเขาก็ดูว่ามันยังไง กูสู้กับมึงทุกแบบทุกตำรานะว่าเฮ้ย กูถามมึงนะ ถ้าทุจริตคือเจ้าหน้าที่ทำ ยิ่งลักษณ์คุยนโยบายมันบอก ข้างล่างยังไม่มีใครทุจริตเลยนะข้างบนจะโดนนโยบายแล้วกูถามว่าโครงการรัฐบาลทุกโครงการมึงว่าไม่มีทุจริตอะ ระดับปฏิบัติการมันก็มีบ้างโดยประกันราคาทุจริตเยอะเลย เพราะประกันเนี่ยมันให้กับโรงสีครับ ไม่ให้กับชาวนานะ ใช่ไหมทุจริตอุตลุดบางทีโควต้าลมสารพัด แต่มันไม่เอาเรื่อง ไอ้ตรงนี้จ่ายตรงๆนี่ยังทุจริตเลย น้ำท่วมก็ยังต้องชดใช้แล้วมันจะทำอะไร เพราะฉะนั้นในสิ่งที่มันทำนะ เขาต้องการขอความเห็นใจแล้วต้องการฟ้องประชาชนครับที่ได้ผลคือฟ้องประชาชน ว่า กูทำอย่างนี้ทำตามนโยบายที่กูพูดมึงบอกกูต้องชดใช้ ถ้ากูไม่ทำก็บอกผิดอีก
อืม
แถลงนโยบายแล้วไม่ทำให้กูทำอะไร
ครับ
กูให้มึงไปเกิดใหม่ มันทุกคำเนี่ยมันเกิดใหม่ ยังไงก็ผิด คุณว่าถ้าไม่ทำผิดไหมไม่ทำมาโดนด่าชิบหายไอ้เหี้ยพูดแล้วไม่ทำขี้คุยกันงี้300พ่อมึงไม่เห็นให้เลยปริญญาตรี 15,000 ไม่ให้รถคันแรกก็ไม่ทำจำนำข้าว 15,000 ก็ไม่มี แต่ถ้ามึงทำผิดหมดเลยถ้ามึงไม่ทำผิดไหม
ไม่ทำก็โดนด่าเป็นนโยบาย
ไม่ทำหนักกว่านี้อีก
เออ
ไม่หาเสียงไว้ไม่ทำ
คือประชาชนจะเสื่อมศรัทธาเลย
หาเสียงว่าไม่ทำ ชิบหายหมดเพราะฉะนั้นเลยนะมึงทำติดคุกถ้าไม่ทำถามว่าติดไหม
อาจจะไม่ติด
อาจจะไม่ติดแต่ไม่ได้เกิด
แต่ไม่ได้รับเลือกอีกเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ
แต่จะเสียมวลชนเสียฐานเสียง
เพราะฉะนั้นนะครับ ต่อไปเนี่ยที่ผมพูดตอนต้นว่า เรามีนักการเมืองอาชีพคือกษัตริย์เล่นการเมืองตลอด
ครับ
ส่วนสมัครเล่นคือไอ้พรรคที่มาให้เราเลือกเนี่ยแล้วต่อไปจะไม่มีแล้ว สมัครเล่นไม่มีครับเพราะว่ามึงมาสมัครมึงก็ไม่ได้เป็นถึงมึงสมัครได้เป็นแค่สสรัฐบาลมึงไม่ได้เป็นแล้วต่อไปนะมึงจะไม่อยากสมัคร ผมถามคุณว่าคุณมีเงินผมถามซีพีถามเบียร์ช้างถามคิงพาวเวอร์ ถามใครต่อใครกระทิงแดงก็ได้ นะถามแอร์เอเชียผมถามคนที่รวยๆทุกวันนี้นะ มึงจะมาเล่นการกูถามมึงถามเสี่ยเจริญว่ามึงจะเล่นไหม มึงเก่งขนาดนี้มึงจะเล่นการเมืองไหม มึงจะกล้าเล่นหรอวะ ยกเว้นมึงรับใช้มันนะตีสองหน้า ถ้ามึงเล่นการเมืองแบบที่มึงบริหารบริษัทมึงจะรวยมึงจะกล้าไหม ขยับนิดนึงก็ผิดแล้ว เพราะฉะนั้นนะมันเป็นการตัดโอกาสเราไม่ได้ทำลายทักษิณนะครับเขาไม่ได้ทำลายทักษิณเขาทำลายอนาคต ผมถามคุณว่ายิ่งลักษณ์ทำนี้แล้วต้องชดใช้ 35,000 แล้วต่อไปติดคุกกี่ปีผมถามว่าต่อไปจะมีใครกล้าทำจำนำข้าวไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วกูถามมึงนะไอโครงการทุกโครงการอีก15คดีไม่รู้คดีอะไร
ก็เรื่อยๆครับมีคดีน้ำแน่ๆล่ะ
ผมถามคุณว่าคุณมีโครงการทุกอย่างเนี่ยนะมันบอกคุณว่าขัดหลักเศรษฐกิจพอเพียงชิบหายไหม อะไรครับที่ไม่ขัดหลักเศรษฐกิจพอเพียงมีไหม
อืม
มีไหมอะไรที่ไม่ขัดหลัก
ต้องถามคุณถอด
อะไรที่ไม่เสียวินัยการเงินคลังเพราะรัฐบาลการลงทุนมันจะต้องใช้เงิน ถ้าเงินไม่พอต้องกู้ระยะยาวแล้วกูถามว่ามึงซื้ออาวุธนี่นะ ใช้งบล่วงหน้า10 ปีกูถามว่า
เพราะไม่ขัดเศรษฐกิจพอเพียงหรือ
วินัยหรือเปล่า
อ๋อ
ทั้งสิ่งพอเพียง ทั้งวินัยการคลังขัดหมดเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นลักษณะที่ตอนนี้เขากำลังฟ้องอยู่ว่า ทำไมจึงมารังแกกับคนที่เขาเดินตามกติกาอย่างนี้โกงไม่โกงผมไม่รู้นะ แต่กติกามันมีแต่คุณเล่นนอกกติกาแล้วคุณทำตัวเหนือนักการเมือง
ซึ่งพวกเขาเขียนไว้เองด้วยใช่ไหมกติกา
คุณทำตัวเหนือนักการว่าคุณไม่ใช่นักการเมือง แต่คุณนะ คุณเล่นรังแกคนเนี่ย นักการเมืองยังไงมาแค่ยื้อในสภาไอ้นี่มันไม่ใช่ครับ
ทหารรังแกหรือใครรังแกครับกรณีนี้ถามว่าเป็นประสงค์จากทางวังหรือว่าเป็นเรื่องของ
ดังนั้นนี่มัน
เขามาทำเอง
เขาพูดคำเดียวนะครับว่า อันนี้คือคสช.คือตอนคมช.สุวิปกรินนะเขียนในบันทึกเลยนะครับ ที่ใช้อบรมในกองทัพบกที่มีคนมาแฉตามเว็บประชาไทยไทยอีนิว พ่อของเราแก่มากแล้ว มันมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งตั้งวันปฏิวัติฝรั่งเศส14 กรกฎาคม มันทำสงครามแย่งชิงประชาชนไปจากพ่อเรา เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้อง แย่งประชาชนคืนมาจากมันตามแผนบันได4ขั้น ขั้นที่1คือ ต้องยกเลิกการเลือกตั้ง และก็ต้องยุบพรรคการเมือง ต้องเอาพวกมันมาติดคุกทุกวันที่มันเดินตามแผนเดิมนะ10 ปีมานี้ไม่มีอะไรครับ
คมชเขียนอย่างนั้นจริงเหรอ
คุณไปค้นดูเอกสารคนที่บรรยายชื่อปนัดดาดิศกุลตอนนั้นเป็นโฆษกกระทรวงมหาดไทย
เขาพูดเองเลยเหรอครับ
มันบรรยายเป็นเอกสารเลยคุณไปค้นดูในไทยอีนิว
อืม ครับ
เขาบอกมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งตั้ง14 กรกฎาคมซึ่งเป็นฝรั่งเศส แล้วมันกำลังทำสงครามแย่งประชาชนไปจากพ่อของเรา ไอ้พรรคการเมืองพรรคนี้อาศัยพวกฝ่ายซ้ายซึ่งเป็นคนที่เก่า
หมอ
นะ
หมอมิหมอเลี้ยว
อะไรทำนองนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยพ่อเรา และมันมีแผนมาได้4 ขั้นทุกวันนี้มันก็ทำ
อืม
มันไม่ใช่4 ขั้นมัน8 ขั้นแล้ว
สำเร็จแล้วสำเร็จไปหมดแล้ว
มัน 8 9 ขั้นมันพัฒนา
ครับ
ทุกวันนี้มันเน้นคำหนึ่งคุณสังเกตคำที่มันพูดว่า จะไม่เสียของคืออะไรครับ
เอาให้สุด
อืม
คือประเภทว่า ไม่ใช่เกียร์5นะแม่งติดเทอร์โบด้วยนะ
อืม
ตอนนี้มันประเภทว่ามันเก็บทุกเม็ดนะครับ เพราะฉะนั้น มันถึงบอกว่าตอนนี้สถานการณ์นะ มันไล่จนมุมแล้วมันมีแต่เหวถ้าคุณไม่สู้มีแต่เหว แล้วที่จริงอะนะ ถึงเหวนี่นะมันจะมีไฟและไฟที่ตกเหวหรือตกทั้งคู่นะ
อืม
หรือตกทั้งคู่
แต่ทักษิณยังหวังดีลอยู่นี่ทำไง
ฮะ
ดีลกับเหวครับ
ดีลกับเหว
ผมถามคุณนะ สมมุติไอ้จอมเป็นทักษิณแล้วกัน
เอาอีกแล้วเดี๋ยวผมก็โดนเขา
โอ้ย ไม่ต้องถามหรอกอันนี้ผมถามลุงเลยไม่ต้องถามจอมหรอกถามลุงเลย
โคนแฟนคลับลุงมาด่า
สมมุติว่าถ้าคิดจะสู้จะประกาศว่าสู้ไหม จะประกาศทำบ้าเลยมันเองมันไม่เคยประกาศ เรา ไม่เคยทำผิดรัฐธรรมนูญ กษัตริย์เคยบอกว่ากูไม่ชอบทักษิณ ฆ่าแม่งเลย อย่าให้มันอยู่ยิ่งรักกูอีกนี่น่ารำคาญเอาแม่งเข้าคุกมันพูดไหม
เอาเงี้ย
มันก็ไม่พูดขนาดมีอำนาจเต็มที่เลยคุณ
คือทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้พูดอยู่แล้วแต่ว่าการกระทำมันส่อให้เห็นเนี่ยแต่ทักษิณ
มันส่อให้เห็นครับ
ยัง แต่ทักษิณก็ยังดำเนินการเหมือนกับหวังดีลอยู่อะยังไม่หักแต่ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งหักเต็มที่เลย
ก็คือยังหวังว่าจะ
ใครบอกคุณณวันนี้
อีกฝ่ายหนึ่งนี่หักเต็มที่เลย
ณวันที่ผมสมมุติไง
เออ
ไม่ได้จอมสมมติคนฟังคุณเป็นทักษิณชินวัตร ทุกวันนี้น้องคุณนะโดน15 คดีน้ำท่วมก็มีความผิด เรียกค่าไถ่แบล็กเมย์ 35,000 และคิดจะรอดและผมถามคุณนะคุณไม่ต้องตอบผมนะเพราะผมไม่อยากจะฟัง
ครับ
ถ้าคุณเป็นทักษิณคุณจะทำไง
ผมไม่ได้เป็นครับ
คุณจะดีผมไม่ได้ถามคุณ ถามคนอื่นไว้ใครไม่ตอบก็
โอเค
โอเค
ช่างมันไม่ใช่เรื่องผม
ไม่เผื่อได้ยินคลิปนี้อาจจะได้ยินไปถึงคุณทักษิณเขาอาจ
ทักษิณน่าจะฟังอยู่ก็ได้
จะมาตอบลุงก็ได้ไม่ใช่อะไรนะ
โอเคช่วงแรกนานแล้วเดี๋ยวต่อช่วงสองก่อนตอนเนี้ย
โอเค ช่วงสองแล้วกันครับโอ้โห
1,500 กว่าคนดูเยอะมาก
โอ้ยมาแล้วโอ้โห
1,500 กว่าแล้วครับ อาจจะทำลายสถิติก็ได้แต่ตอนนี้ต้องพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันอีก
โอเค โอเคต้องพักก่อนช่วงหน้าพบกับลุงสนามหลวงต่อครับ